ไอศครีมค่ะพี่น้องไอศครีมวานิลากับผลไม้รวมนะจ๊ะหนาวๆอย่างนี้ หลังจากกินข้าวเย็นแล้วกินอะไรต่อไป ไอศครีมใช่ไหมใช่ไหม
ของคาวแล้วก็ของหวาน
ใช่ น่ากินไหม
ตบท้ายด้วยของหวาน
นี่นะ เดี๋ยวจะกินเลยนะคะ ไอศครีมไอศครีม หนาวๆอย่างนี้ต้องกินไอศครีม แม่พินกำลังละเลละเลียดอยู่กับกุ้ง3ตัว
โอ้ยกินผักหมดแล้ว ชื่นใจ เย็น
ใจอยู่กับขึ้น เดี๋ยวกัน กินไอศครีมกับอะไรกินไอศครีมกับเบียร์
เอาไปกึบหรอ
เข้ากันครับพี่น้อง เบียร์ กินไปเถอะ เดี๋ยวมันร่วมกันจะได้ท้องข้างท้อง มีของเคี้ยว แต่ไม่เคี้ยวยังไหลเข้าไปในซอก ปวดหัววืดวืด เราเดินไปเส้นนี้แล้วเดินไปเส้นนู้นมันก็ไปทะลุเอบีเอ้ย
ไปไหน
ไม่ใช่เอบี เดินขึ้นไปอีกซอยหนึ่งก็บ้านในปู่ เนี่ยข้างหน้าสี่แยก
ลงไปในเนี่ย
แล้วเราเดินลงไปมันก็จะเป็น รุสตา
ถ้าลงสะพานนี่ก็ข้ามไปฝั่งโน้นก็ไอ้นั่น
รุสตาก็ของลดราคานะตอนนี้ หาเรื่องเสียเงินนี่แหละ
หนูยังซื้ออะไรไม่ได้
อยากซื้อกล่องใส่กับข้าว ใครมาบ้านก็ห่อกับข้าวให้เขาแล้วก็ใส่กล่องไปจนหมดบ้านแล้วไม่เหลือแล้ว
ดอลลาร์เนี่ย ดอลลาร์
หรือก็จะไปซื้อออนไลน์นั่นแหละ ไม่มีขนาดตัวเองจะใช้ยังไม่มีเลยอ่ะตอนเนี้ย
สองแพ็ค สองแพ็ค10หรือไงเนี่ยถ้าหนูจำไม่ผิด
มันลดมั้งช่วงนี้
ไม่แพ็คหนึ่งมันมี4 ใบ
รู้ก็จะซื้อแบบนั้นแหละเมื่อก่อนก็ซื้อจากนั้นแล้วก็เอามาจากร้านอาหารตัวเองด้วยเมื่อก่อนที่มันหมดไงไม่ได้ทำงาน2 ปี ใครมาก็ห่อวันนั้นก็ห่อไปลงปลายพวกแกใครมาห่อของก็ห่อใส่กล่องนั้นจนหมดบ้าน ไม่เหลือตัวเองจะใช้ยังไม่มีเลยมีแต่กล่องเก่าๆแตกๆก็เลยว่าจะไปซื้อผัวไม่พาไปสักทีวันนี้จะเดินไปถึงนู่นหรือเปล่า มันดีอย่างเราเข้าไมโครเวฟได้นะคะมันสะดวกไง
ได้
ก็ได้ไง เราห่อให้เขาเขาก็เอาไปถึงบ้านก็เก็บเข้าตู้เลยใช่ป่ะ แล้วก็จะกินก็มาอุ่นในไมโครเวฟมันก็ดีไปเลยไม่ต้องไปห่อพลาสติกถุงพลาสติกต้องวุ่นวาย จะซื้อนี่ไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวปีใหม่ พอกินข้าวเสร็จก็ต้องห่อให้น้องผัวเขาอีก
เนี่ย แล้วหนู บอกปูมาซื้อข้าวเหนียวถูกอ่ะอยากได้อ่ะ
สั่งมันดิ
มันบอกแค่200เองกระสอบ200กว่า
สั่งมัน ซื้อจากข้างใน
ข้าวเหนียวข้าวเจ้ามาซื้อจากไหนวะ 200
ก็ซื้อมาจากโน้นข้างในก็บอกข้างในก็หยิบตาใส่อยู่แล้ว
เดี๋ยวจะสั่งเอ้ยข้าวเจ้าหนูไม่
อัดคลิปอยู่เนี่ย เดี๋ยวชาวบ้านก็รู้หมดความลับ ขยิบตาอยู่มันก็ไม่ดูกูเนาะข้างในก็บอกว่าอยู่ข้างใน
ไม่ข้าวเจ้าหนูไม่ต้องไอ้นั่น
ตะโกนพี่น้อง
อยากได้ข้าวเหนียวเพราะเดี๋ยวขึ้นบ้านบ้านเสร็จแล้วหนูก็จะได้มีข้าวเหนียวนึ่งให้กิน
เออข้าวเหนียวก็ถูกอยู่นะแต่ข้าวเหนียวก็นิ่มดีอยู่นะวันนั้นเรากินของมันข้าวไม่สวยอยู่นะ แต่ฉันซื้อร้านไม่นาน ถุงหนึ่ง5 โล 120ก็ถือว่าโอเคนิ่มดีอยู่
120ที่ไหน
120
ดูแล้ว
125 โล
ดูแล้วเมื่อวานเนี่ย
ขึ้นใหม่อีกเหรอ เอาแสดงว่ากูโชคดีกูซื้อไปถูกเวลาเขากำลังขายพอดีรอบนั้น
150ไอ้นั่นมันก็ซื้ออยู่เมื่อวานเนี้ยไปนั่งกับมันอยู่
เนอะ กระสอบ5 โลแล้วนะ
อ้าว
ตาอูดนะ
มัน
แสดงว่ากูซื้อถูก
ข้าวเหนียว
เพราะนั้น120กูซื้อ กูเลยซื้อถือขึ้นบ้านไป
เพราะเมื่อวานเนี้ยไอ้ชื่ออะไรว่า มันมาซื้ออยู่กระสอบหนึ่งมันบอกว่าหนูกินข้าวเหนียว เป็นบางครั้งหนูกินอาหารฝรั่งเยอะแต่หนูอยากกินข้าวเหนียว
โอ้ไม่ไหว อาหารฝรั่งเนี่ยขอโทษเถอะ แค่เห็นก็อิ่ม
มันชอบกินอาหารฝรั่ง
แกเป็นแต่แกกินได้แต่ฉันกินไม่ได้แต่แกกินได้มากกว่าฉันอยู่พี่นึง
หืม
ของฉันนี่
อย่าว่าเถอะ
กินนิดหน่อยอิ่มอยู่พี่น้องแต่ว่า กินน้อยๆก็อิ่มเพราะว่ามันไม่ถูกปากก็เลยทำเป็นอิ่มไปเลยแต่ว่าแป๊บเดียวหิว
หนูยังไม่ได้ลงเดี๋ยวหนูลงรวมยอด
กำลังอัน
โซ่ เนี่ยกินอาหาร
สิส่วนแม่พินไปย่างสตอกโฮมไปเศร้าแรงกลับ หาคนไปย่างทายพระราชวังหนาวๆน้ำกันเป็นหมู่ใส่เสื้อกันหนาวไปทายพระราชวัง
เดี๋ยวหนูลงยอดกินอาหาร ทีเดียวจบยอด
ใครทันได้ลงยังไม่ได้ลงสักคนนั่งอยู่นี่เอาเน็ตไหน แหมให้บอกอย่างเงี้ย
ไม่ได้คอกันนะ
กินเสร็จนี่ก็จะไปอาศัยเน็ตฟรีเขาก่อนอัพคลิปเสร็จก่อนได้สิย่างต่อ นี่ให้บอกความลับอยู่แล้วคนเล่าเนี่ยรู้สึกกระยิบตาใส่
บอกไปเลยมั้ง
นี่พวกคือเหมือบเน็ตตัวนี้ซุ่มดังอยู่นี่ ไปธนาคารเมื่อกี้ เขาเน็ตได้แต่เขาห้ามโหลด มันบล็อกให้เราใช้ได้แต่ว่ามันไม่ให้เราโหลดอะไรไง
โอ้ ใช้ในนั้นเปิดให้มันดู
เออมันไม่มันให้ใช้ได้อยู่ของมัน แต่ว่าเราไม่มีสิทธิ์ไปโหลดพวกอัพโหลดไงเมื่อกี้ก็หน้าด้านไปนั่งกดมันไม่เข้าไงตอนนั่งรอคิว
ใช้ได้มันให้เปิดดู
ไม่ใช่น้อยตัวขมือบเน็ต
หมดแล้วผัก
เออขมือบ ไม่ใช่น้อยตัวขมือบเน็ต
จานหนึ่ง
เงียบเผลอ ขึ้นรถเมล์ว่าแต่จ่ายบัตรแล้วมานั่งปุ๊บเลยเอาแล้วกดแล้วคันมีคลิปอยู่ในโทรศัพท์เป่าอัพทันที
เดี๋ยวไปเอาไอติมเนาะรอบสองรอ
รีบแล้ว รอบสามสิ
รอบสามก็รอบสาม
ผลไม้ บ่มีแนว มาเคี่ยวก่อน มันบ่แซ่บไม่น่ากินหมดแล้วมันบ่คือเถี่ยวก่อนเถี่ยวก่อนเป็น บักหุ่ง สำคัญใจใส่ขวดความ
พญานาคได้กินไอติม
ไม่ผิดไม่มีเว้ยเสียใจด้วยนะจ๊ะเนี่ยรักจากใจนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ
จ้า